ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาวันนี้ก็อยู่กับผม เบียร์ฟิชชิ่งนี่แหละนะครับ วันนี้ผมก็มาดูหมายที่เขาลอกใหม่นะในนิคมลาดกระบัง ดูสภาพหมาย แจ่มมาก <coughs> วันนี้ก็จะมา เดินหนอนกับ นี่เลยครับ ชุดคันลาบาร่าเลดแดเตอร์แล้วก็ รอกอัลฟาแอร์นะครับผมรอบ 7.2 สายที่ใช้ก็เป็นลูลาคิง ซินเซชั่นถัก 8 วันนี้ก็จะลองเดินหนอนยาวๆเลยนะครับไม่เปลี่ยนใจแน่นอนไม่ตีกบด้วย หมายมันก็น่าตีกบอ่ะ โอเคครับยังไงว่าฝากติดตามด้วยนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ มากน้อยแค่ไหน รอชมได้เลยครับ บาย ผมเคยมาเช็ครอบนึงแล้วนะอาทิตย์ที่แล้วน้ำตอนแรกเยอะกว่านี้ โอเค ก็ชุดปลายสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ ตะกั่ว2 กรัมใส่ stopper หน่อย ไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรหรือเปล่าใส่ไว้ก่อน เบ็ดก็เบอร์1นะครับ เหยื่อชง ซิลปลิ้ว ก็ยามเช้าขอเลือกเป็นสีดำก่อน ให้มันใกล้เคียงลูกปลามากที่สุด ไปลุย ต้องคอยสังเกตดีๆครับปลาที่นี่ขึ้นจิบดีมาก ขึ้นจิบแบบโรยตัวช้าๆด้วย ก็จะพยายามตีข้ามฝั่งครับ น้ำไม่ค่อยตื้น เอ้ย น้ำไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ อากาศยามเช้านี่ดีดีครับผม เอาปลากัดแล้วครับ วิ่งนะครับ ปล่อยที่นี่ต้องปล่อยวิ่งเลย โหดูพายซ้ำสองด้วย ไม่วิ่งอ่ะ ไม่วิ่งอ่ะ หรือมันวิ่งแล้ว วิ่งย้อนมาผมมะเนี่ย วิ่งย้อนนะครับ ปล่อยให้วิ่งยาวๆเลย สายไปแล้ว สายที่น้ำไปแล้ว ก็หาตัว ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ซ้ำอีกแล้วซ้ำอีกแล้ว มาทางนี้ก็ เฮ้ย มันคาบอะไรของมันอยู่ครับเนี่ย โหย ไม้แรกก็ตื่นเต้นเลยครับ เอาแล้วนะครับ น่าจะแว้น โอ้ยมาฉกอย่างเดียว ไอ้แว้นฉกครับไอ้แว้นฉก นี่ครับนะเจ แต้มสองแล้วโอ้โหผมมาโดนกัดทีเดียวใหญ่ๆแม่งหายไปเลย นะเจมาแป๊บเดียวสองแต้มแล้ว <coughs> โคตรไว
โคตรโหดอ่ะตัวเนี้ยบอกเลย โทรศัพท์ก็เกลียดว่าเครื่องใหญ่ชิบหาย
ไม่รอ iPhone ตัวใหม่อ่ะ
ไม่เอา นี่แค่ 6,000 กว่าบาทเองเอาซอฟๆไง เพราะมัน CPU มันวิ่งตั้งสองไงมันวิ่งเต็มไง
อ๋อ
สังเกตนะปลาเป็นสัตว์ข้างเหล็ก
เออ
ได้มา3ตัวก็ได้มาจากข้างเหล็กทั้งนั้นเลย
แต่ของผมเนี่ยกลางคลองอะดิชอบกัดกลางคลองเหลือเกิน ไปแล้วครับไปแล้วครับวิ่งแล้วครับ วิ่งเปี้ยงเลยครับ หยุด อยู่ครับ <coughs> ตัวที่สามมาแล้ว ฮัลโหล <laughs> โอ้ปากแตกเลยตัวนี้ <coughs> กัดแปลกๆเลย สายใหญ่ๆไปไหนหมด นี่ถ้าผมเปิดบ่อนี่โอ้โหรวยเลย เวอร์เวอร์นะผมเวอร์เลย จะด่าผมนะ <laughs> จิบยั่วยั่วมันต้องโดน ปลาที่นี่จิบยั่วมากครับผม แล้วแต่อารมณ์ เขาจะตีไว้ไม่เอาอย่างนี้ บทจะเอาก็เอาแบบ ตึ๊บไปเลย เนี่ยผมงงเหมือนกันที่นี่ ตีไม่ถูกเลย โอ้เหยื่อบางอีกหมานนะครับ บางอีกครับเบิกเหยื่อหน่อยได้ไหมครับ หยอกหยอกหยอก เอามาอีกก็ได้นะครับบางตัวนี้ชอบ เหยื่อของ Kingfisher 3ครับร้านบางอีก อยู่ถนน อะไรอ่ะเข้าซอยมิทีนมาออกมาทางสุเหร่าซีลอครับนั่นแหละครับร้านบางอีก ขาดเหลืออะไรนู่นไปดูได้เลยครับของดีๆทั้งนั้น ป้ายยาลูกค้าเก่งด้วย หมายเนี่ยดันโล แต่ไม่กินเหยื่อ เมื่อวานมีคนบอกว่ามาตกไป30 ตัว เท็กซัสอย่างเดียว ตั้งแต่เช้ายันเย็น โอ้โหยอมใจเขาเลยครับ แต่ก็กัดดีไหมก็กัดดีนะผมกับน้าเจรวมกันก็7 ตัวแล้วอ่ะ โอ้สายผมเลอะอะไรมั้ยเนี่ย คันเอ้ยคัน ไม่ใช่สายคันเลอะ โอ้โหหมองหม่น โอ้ ใหญ่ น้ำบานเลย อยู่นู่นอยู่นู่นกี้ตาม โอ้โหไม่น่ารีบเลยผม กี้ตามอ่ะ